สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มากรีดยางครับ สวนนี้สวนเล็กครับ ต้นน้อย สวนนี้สิต้นน้อยครับ เพิ่นติดเปิดต่ำครับ รถไถต่ำตัวนี้ จากคูออกเลย ต้นเนี่ย ต่ำแล้วแม่กรีดต่ำครับเนี่ย มากรีดช่วยแม่ แม่ไปดำนา แม่ไปดำนาช่วยเขาครับ เดี๋ยวกรีดตรงนั้น กรีดหัววันครับวันนี้ เดี๋ยวฝนตก ตัวนี้สวนเล็กครับ สวนใหญ่กรีดเรียบร้อยครับ มันเปิดต่ำก็ต่ำต่ำ บ่ให้ปวดหัวเข่าเลยได้ ใกล้สิแล้วแล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ กรีดยางครับ กรีดยาง ตัดยาง ฮอดไสแล้ว ฮอดพี้ปะ ฮอดต้นนี้ครับ ก็หยาดแป๊บๆแล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวนยาง ยางเล็กครับ ตาลายน้อยหนึ่งนะครับ ขากล้องบ่ดีปานใด เหลือบ่เยอะปานใด ยังมีหลายกระดอด้วยครับเด้อ แล้ว ผมกรีดคนเดียวครับวันนี้ แม่กลับบ้านไปแล้วครับ แม่กลับบ้านไปแล้วครับ เพิ่นเมื่อย เพิ่นไปหลกกล้าซอยเขาเจ้าดำนาครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับ ตาจะลายน้อยนึงนะครับ บ่มีตากล้องถ่ายให้ ถ่ายเองเลย ชีวิตของผมครับ นี่แหละ มากรีดยางช่วยแม่ครับ ซื้อมาไว้อีกนี่นะ ยางโอบแล้ว ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆ ทั้งกรีดทั้งถ่ายก็ อันนี้อยากถ่ายให้พี่ๆดูครับว่าผม มัน เฮาต้องจับกล้อง เฮาทั้งมันกรีดยางมันจะเป็นจังได เหลืออีกสองแถวสามแถว ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ยางหน้าต่ำนะครับต้องก้ม นี่ต้องกรีดบางๆนะครับ เพราะว่าเปลือกบาง นี่แม่ผลงานแม่กรีด <laughs> แล้วแต่เขาจะกรีด เราขยับออกครับ ยับออกไปเรื่อยๆครับ กรีดลึกโดนแกน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ หมู่เว้นนี่ก็ไปธุระ สำคัญ เลยไม่ได้ไลฟ์สดเสร็จผมก็ไปเลยครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ครับ บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปครับ ก็มากรีดยางแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีสัญญาณครับตรงนี้ แต่มองนี้นะมีอยู่ครับ สวนนี่นะครับ แต่สวนอื่น สวนทางพุ่นบ่มีกันไหนครับ ฮ้อนฮ้อนครับฮ้อนจริงๆ ปกติก็กรีดกลางคืนนะครับ นี่เอาตอนค่ำๆก็มืดมาอีกแล้วครับ มืดฟ้ามืดฝน มาอีกแล้ว ยังไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศเลยครับ นี้ก็ทั้งหลังนี่ก็เป็นที่นาครับแม่ทำนา ก็ ทำเป็นขั้นแล้ว น่าจะเอายางมาปลูก ไม่ต้องทำนาเอาแค่นั้นพอนาครับ แผลนี้น่าจะน้องชายกรีดครับ บักใหญ่หนึ่งหัว กรีดไม่ระวังครับเอาแต่น้ำยาง <laughs> แล้วแต่เขาจะกรีดนะ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่สวนยาง อันนี้สวนเล็กครับ สวนใหญ่กรีดเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวนใหญ่ครับ ถ่ายให้ดูนะครับ ทำจริงนะครับ ไม่ได้ทำเล่น ขอให้บรรยากาศดีเหมือนเมื่อคืนนี้ครับ ฝนไม่ตก ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว น้ำยางไหลอยู่ครับ เห็นไหมครับ อยู่ติ๋งติ๋งอยู่ ไหลเร็วอยู่ครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย